ขั้นตอนการวางบิลสำหรับผู้ป่วยในหรือ IPD หลังจากที่ประกันอนุมัติการเรียกร้องสินไหมเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่ปุ่มเอกสาร บริษัทประกันจะแนบเอกสารเอาไว้ ให้ท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ ตัวอย่างแบบฟอร์มที่ทางประกันอนุมัติเรียบร้อย โดยจะมีรายละเอียดคือ ค่าใช้จ่ายเรียกร้อง ค่าใช้จ่ายในการอนุมัติ จำนวนที่ผู้ประกันต้องจ่ายเอง จำนวนสินไหมชดเชยทั้งหมด จากนั้นให้คนไข้เซ็นรับทราบจำนวนที่ประกันอนุมัติ โดยทำการสแกนเอกสาร และทำการแนบกลับ กลับมายังหน้าระบบ แล้วเลือกที่ปุ่มเอกสารเพิ่มเติม เลือกแนบเอกสาร คลิกไปยังปุ่ม เพิ่มเอกสาร แนบไฟล์ที่ผู้เอาประกันเซ็นรับทราบเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเปลี่ยนประเภทเอกสารเป็นฟอร์ม C และกดปิด กดที่ปุ่ม ส่งวางบิล เลือกไปยังตรวจสอบเอกสารวางบิล ระบบจะทำการ generate เอกสารวางบิลของท่าน ท่านจำเป็นจะต้องตรวจสอบยอดรวมในเอกสารใบแจ้งหนี้ให้ตรงกับฟอร์ม C ที่ทางประกันอนุมัติ ในกรณีที่ประกันอนุมัติไม่เต็มจำนวนส่งเบิก ให้ไปเกลี่ยยอดค่ารักษาส่วนเกิน ตามวิดีโอเกลี่ยยอดก่อนที่จะทำการวางบิล จากนั้นกดที่ส่งวางบิล และเลือกส่งวางบิลประกัน ระบบจะขึ้นว่าส่งบิลสำเร็จ และสถานะของท่านจะเปลี่ยนเป็นทำการส่งเคลมแล้ว จากนั้นกดปิด ท่านจะกลับมายังหน้าระบบบันทึกใบเสร็จรับเงิน ให้กดไปที่ปุ่มออกใบแจ้งหนี้ เลือกเครื่องปริ้นจากนั้นกดบันทึกและยืนยันการออกใบแจ้งหนี้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการวางบิลสำหรับผู้ป่วยในหรือ IPD